วัดแดงประชาราษฎร์สงบร่มเย็นใจ พระพุทธรูปงามสง่าประดิษฐานอยู่ พระอธิการธงชัยเมตตาธรรมสูงส่งนำพาพุทธศาสนาส่องแสงทั่วลางานบุญประเพณีสืบทอดมาช้านานสงกรานต์เข้าพรรษาออกพรรษางามประกาย ร่วมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจ วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ ของชาวเรา ทำสร้างกุศลชีวิตย่อมเป็นสุข อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย ร่วมกันสืบสานตำนานแห่งวัด วัดแดงจะอยู่คู่เราชั่วกาลนานขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา วัดแดงยามตายามพระอาทิตย์ส่อง เจ้าอาวาสใจดีมีเมตตาประคอง งานบุญใหญ่จัดขึ้น ทุกๆปี ชาวบ้านหลั่งไหลมาทำบุญทั่วกัน ตักบาตรเช้าวันใหม่ ฟังธรรมเทศนา เสียงสวดมนต์ไพเราะดังก้องทั่วนา รำวงย้อนยุคสนุกสนานเด็กเล็กผู้ใหญ่ร่วมรื่นเริง ทำได้กุศลสงบใจเบิกบานรักษาประเพณีไทย สืบทอดนาน สามัคคีเป็นหนึ่งเดียว ชุมชนเข้มแข็ง วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ มาวัดแดงรู้สึกอิ่มใจ ได้พบไปญาติมิตรคลายทุกโศกไป ขอให้วัดเจริญรุ่งเรืองและขอให้ทุกคนสุขกายสุขใจ เชิญชวนทุกท่านมาทำบุญที่วัดแดง ร่วมสร้างกุศลสืบสานประเพณีไทย ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ เสียงระฆังดังกังวานชวนใจมาทำบุญ วัดแดงประชาราษฎร์ร่มเย็นเป็นสุขยิ่ง วันนี้วันดีวันมงคลมาวัดแดงกันเถอะ รวมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจเบิกบาน พระอธิการธงชัยนำพาเราทุกคนมาสร้างบุญกุศลร่วมกัน วันนามนต์ถวายสังฆทานฟังธรรมะสอนใจ ร่วมกันตักบาตรข้าวเหนียวปั้นหุ่นคนน้ำงานบุญวัดแดงสืบทอดมาช้านานเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทำบุญที่วัดแดงชื่นใจยิ่งนัก ได้พบไปญาติมิตรสร้างความรักสามัคคีขอให้บุญกุศลส่งผลให้เจริญ สุขกายสุขใจตลอดไป ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา วัดแดงประชาราษฎร์สงบลมเย็นใจ พระพุทธรูปงามสง่าประดิษฐานอยู่พระอธิการทรงใช้เมตตาธรรมสูงส่งนำพาพุทธศาสนาส่องแสงทั่วลา บุญประเพณีสืบทอดมาช้านานสงกรานต์เข้าพรรษาออกพรรษางามประการร่วมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจ วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ ของชาวเรา ทำสร้างกุศลชีวิตย่อมเป็นสุข อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย ร่วมกันสืบสานตำนานแห่งวัด วัดแดงจะอยู่คู่เราชั่วกาลนานขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญ
ในนามของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางไกรในตำบลบางขุนกองอำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็ขอขอบคุณโครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทย โดยหลวงพ่อธงชัยธรรมกาโม และบริษัทนำวิวัฒน์เมดิคอลคอร์ปอเรชั่นนะคะ ที่ได้มาบริจาคเครื่องผลิตอ๊อกซิเจนนะคะขนาด 7 ลิตรให้กับทางรพ.สต.นะคะ แล้วก็บริจาคปรอทวัดไข้นะคะซึ่งเครื่องผลิตอ๊อกซิเจนเนี่ยมีความจำเป็นกับรพ.สต.มาก เพราะว่าในกรณีที่คนไข้มีภาวะพร่องอ๊อกซิเจนนะคะ มีภาวะหอบหืดนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ ซึ่งณปัจจุบันนี้ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางไกรในเนี่ยมีเครื่องผลิตอ๊อกซิเจนจำนวนขนาด 5 ลิตร อยู่แค่เพียงเครื่องเดียวนะคะ ซึ่งไม่เพียงพอแล้วก็เป็นการได้บริจาคมาหลายปีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือไม่เพียงพอแต่ได้เครื่องนี้มาเนี่ยก็สามารถจะใช้กับประชาชนที่มาบริการของเราได้จำนวนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ใน สิ่งที่ทางรพ.สต.ยังขาดอยู่ณปัจจุบันนะคะก็จะเป็นคือเรา มีการที่จะทำห้องแพทย์แผนไทยตอนนี้เราก็จะมีเตียงซึ่งเป็นเตียงชั่วคราวอยู่นะคะเราอยากจะแบบทำอาคารแพทย์แผนไทยนะคะซึ่งเราจะมีนักกายภาพมาลงเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณ 5-6 ครั้งนะคะแต่ว่าจะมี คนมาใช้บริการเนี่ยก็ต้องตามคิวไปเนื่องจากว่าเราไม่มีห้องที่เป็นห้องเฉพาะสำหรับแพทย์แผนไทยนะคะส่วนอุปกรณ์ตอนนี้ถ้าอุปกรณ์ของห้องแพทย์แผนไทยถ้ายังขาดอยู่ก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องกระตุ้นกล้ามเนื้อนะคะในกรณีที่คนไข้มีผู้สูงอายุค่ะที่มี ความบกพร่องทางด้านกล้ามเนื้อชั้นลึกจำเป็นต้องใช้เครื่องกระตุ้นกล้ามเนื้อนะคะในการอันนี้แต่เครื่องค่อนข้างมีราคาแพงซึ่งตอนนี้เราก็มีความจำเป็นคืออยากได้เอามาใช้กับผู้รับบริการนะคะที่มีอยู่ในเขตพื้นที่ของเราแล้วก็นอกเครือข่ายที่มารับบริการด้วยค่ะขอขอบพระคุณมากค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะนะคะ สำหรับรพ.สต.บางไกรในนะคะสำหรับตอนนี้ที่ มีครุภัณฑ์อุปกรณ์ที่ขาดนะสำหรับตอนนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ของห้องแพทย์แผนไทยนะคะซึ่งตอนนี้ของห้องแพทย์แผนไทยของรพ.สต.เนี่ยก็ได้ดำเนินการอยู่นะคะก็มีอยู่2เตียงแต่ตอนนี้จะมีอุปกรณ์เฉพาะแค่เป็นเครื่องอัลตราซาวด์นะคะเป็นเครื่องอัลตราซาวด์ขนาดเล็กขนาดพกพานะคะสำหรับณปัจจุบันเนี่ย น้องกายภาพของเราเนี่ยอยากจะได้เครื่องกระตุ้นกล้ามเนื้อนะคะสำหรับการกระตุ้นกล้ามเนื้อชั้นลึกในกรณีที่ผู้ป่วยมีปัญหาของกล้ามเนื้อที่ลึกลงไปในจุดที่จะต้องใช้เครื่องกระตุ้นกล้ามเนื้อนะคะยังไงก็ขอฝากผู้มีจิตศรัทธานะคะ ร่วมบริจาคนะคะ ในการให้กับเครื่องกระตุ้นกล้ามเนื้อให้กับผู้มารับบริการของรพ.สต.บางไกรในด้วยนะคะขอกราบขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ
นางสาวกนกวรรณปัญญานะคะ เป็นนักวิชาการสาธารณสุขทันตะอะค่ะ พอดีว่าที่อนามัยหนูมีแถวนี้มีโรงงานเยอะอะค่ะ แล้วก็คนที่โรงงานเขาไม่สะดวกมาทำที่นี่ ก็เลยอยากได้เป็นเตียงสนามสำหรับทันตกรรม แล้วก็เครื่องขูดหินปูนเครื่องที่หัวกอเคลื่อนที่อะค่ะ เอาไว้ออกโรงงานให้ คนที่โรงงานได้ รับบริการนะคะ ขอบคุณค่ะ สำหรับของที่ขอไปนะคะ เป็น เตียงเคลื่อนที่เตียงสนามเคลื่อนที่ค่ะ เครื่องขูดหินปูนเครื่องที่เครื่องหัวกอสำหรับอุดฟันค่ะ เอาไว้ออก ภาคสนามให้บริการแก่ประชาชนที่อยู่ด้านนอก หรือว่าที่ทำงานในโรงงานได้รับบริการมีขูดหินปูน อุดฟัน โดยที่ไม่ต้องมาที่รพสตค่ะ ก็ฝากถึงสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธา อยากเข้าร่วมบริจาคก็เชิญได้ที่รพสตบางไกรในนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับโครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยด้วยค่ะ ที่มามอบอุปกรณ์การแพทย์ให้ในวันนี้เป็น ดีมากเลยค่ะ เพราะว่า บางที่เขาอาจจะขาดสนในเรื่องนี้ด้วย ก็เป็นการดีที่ได้รับอุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ